ปลาสวยงาม ประเทศไทยเคยเป็นผู้ส่งออกปลาสวยงามรายใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ปัจจุบันประเทศไทยส่งออกปลาสวยงามเป็นอันดับ 6 ของโลก มีมูลค่าเฉลี่ยเพียงปีละ 529 ล้านบาท ในขณะที่ประเทศสิงคโปร์ส่งออกปลาสวยงามเป็นอันดับ 1 ของโลก มีมูลค่าเฉลี่ยถึงปีละ 2,261 ล้านบาท สาเหตุสำคัญที่ทำให้ธุรกิจปลาสวยงามในประเทศไทย มีอัตราการเติบโตที่น้อย มาจากการขาดข้อมูลและระบบการบริหารจัดการข้อมูล ที่จะช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการธุรกิจปลาสวยงาม ทั้งในด้านการตลาดและการผลิต อีกทั้งยังขาดหน่วยงานกลาง ที่จะทำหน้าที่ประสานงานระหว่างภาครัฐและผู้ประกอบการ จึงทำให้ไม่มีเวทีพบปะหารือกัน ในขณะที่ประเทศสิงคโปร์มีเวทีในการพบปะกันระหว่างภาครัฐและผู้ประกอบการ จึงทำให้สามารถปรับเปลี่ยนระเบียบและวิธีปฏิบัติให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางการตลาดได้อย่างดี นอกจากนั้น อัตราภาษีนำเข้าปลาสวยงามที่สูงทำให้เกิดข้อจำกัดของขีดความสามารถด้านการแข่งขันในตลาดโลก รวมถึงค่าระวางสินค้าทางอากาศของปลาสวยงาม ที่สูงกว่าสินค้าทางการเกษตรอื่นๆถึงเท่าตัว ทำให้ผู้ประกอบการมีต้นทุนที่สูงขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการ สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน หรือสพภ.จึงได้ศึกษาปัญหาของธุรกิจปลาสวยงาม และเป็นหน่วยงานกลางในการจัดประชุมผู้เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ เอกชน ผู้ประกอบการ สถาบันการศึกษา รวมทั้งสถาบันการเงิน เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา และเพิ่มศักยภาพของธุรกิจปลาสวยงาม ทั้งในด้านการตลาด และกระบวนการผลิต รวมถึงการศึกษาวิจัย และส่งเสริมธุรกิจปลาสวยงาม เพื่อการแข่งขันในตลาดโลกต่อไป การส่งเสริมและแก้ไขปัญหาธุรกิจด้านทรัพยากรชีวภาพ หนึ่งในโครงการสำคัญ เพื่อพัฒนาทรัพยากรชีวภาพสู่ความยั่งยืน